ก็ไปอยู่กับลูกด้วยแล้วก็
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็
มันก็ถ้าไม่มีอะไรทำมันก็ต้องกรีดยาง
มาถามความรู้สึกของแนนนะคะน้องแนนอยู่ที่จำปาดงมาด้วยกันนะคะ
โอ้อยู่บ้านอยู่กรีดยาง
ตั้งแต่กกอกนะคะ ตอนนี้น้องแนน
เกษตรกร
ทำไมถึงกลับบ้านนะคะ ไปทำอะไรนะคะ
ก็ภาระ
อยู่นะแม่ดา
ภาระทางบ้านก็
เยอะ
เยอะ
ให้ย่าถามนะคะ
ดีใจน้องตังก็ดีใจที่แม่อยู่ด้วย
แนนอย่าร้องไห้นะ เดี๋ยวร้องตามนะ
เออ
ร้องแล้ว
นะร้องแล้วตาแดงแล้ว
หมายถึงมัน เป็นน้ำตาความคิดถึง
แม่ดาก็จะร้องแล้ว
ก็อยู่ด้วยกันนานเนาะ
ใช่
อยู่ด้วยกันนะ
กี่ปีละกี่ปีละ
มาอยู่นี่ปะ
มาอยู่
ปี
แนนยังไม่ท้องร้อง
นี่
มาอยู่เนี่ย
แม่ดาร้องก่อนแล้วนะคะ
ปีกว่าเนาะมาอยู่ปีกว่า
ปี ปีกับ
แต่ไอแนนมันอยู่กกอกมันอยู่ด้วยกันตั้งแต่ป้า
ใช่
เปิดบริษัท
ตั้งแต่แรกๆตั้งแต่ปีหกสี่
ตั้งแต่แรกๆใช่เราอยู่ด้วยกันตั้งแต่นั้นนะ
ก็สามปีแล้ว
มีภาร
มีภารกิจ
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 มีภาระหน้าที่
มีภาระหน้าที่เรา
ครอบครัวเนาะ
อ่า
ก็เป็นเราก็มีครอบครัวไงเราก็เนาะ
แมน
นี่แหละ
ก็มันห่างครอบครัวมาปีนึงแล้วเขาเขาก็คิดถึง
ใช่เราเรา เราก็ต้อง
ลุงโทรมา ลุงโทรมา
อืมเขาก็คิดถึงค่ะ
อ้าวจ่าเอ็มมีสายด่วน
ครับลุงครับ
นั่นจ่าเอ็ม
แต่ก็ไม่เป็นนะเอ็มเอ้ยไปไกล
ครับผม
อืม
ตื่นแล้วครับ
คิดถึงไหมพี่ปุ๊คิดถึง
ๆอ่า
คิดถึงแล
แนนไหม้
ว
คิดถึง
คิดถึงแล้วทีนี้ก็จะมีให้เปรี้ยวแล้ววัยแบบว่าทีนี้
อืม
อืม
พี่ก็มีแต่สวน่ะเออก็อยู่แต่กับสว
อืมใช่ไม่มีวัยรุ่น
ก็ไม่มีวัยรุ่นแล้ว
แนนแนนก็คิดถึงนะแนนก็คิดถึงทุกคน
เออ
อืมใช่
เคยอยู่เคยกินเคยเล่นเคยหัวเราะด้วย
เดี๋ยวก็ว่าพี่ปุ๊
ได้
กัน
ชวนตำส้มตำเดี๋ยวก็
ใช่
ใช่
กินนั่นกินนี่อีก
อืม
ก็ใจหายเหมือนกันแหละ
ใช่
เออ
พูด
แต่ก็
ที่เราไม่อยู่
มาแล้วใจ
ด้วย
ด้วยกัน
ก็วิววิวอะ
ด้วยภาระหน้าที่นั่นแหละ
ใช่ ถ้า
ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงเนี้ยเออเป็นฤดูฝนไงย่า
อ๋อ
มัน
อืม
ไอ้นับตังอะอยู่กับปู่กับย่าเนาะเขาต้องไปกรีดยางมาดิเขาต้องไปกรีดยางส่วนพ่อก็ทำงานไงก็ไม่ได้มีเวลาให้ลูกอะร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อ๋อ อืม
อืม
อ๋อ
วันไปทำงานก็ได้กลับมาบ้านบ้างไม่ได้กลับมาบ้างนะ
อ
บางทีก็นือนเขา
ม
อ๋อ
แบบสองสามคืนอะไรประมาณนี้
เขาเขาต้องเขาเว้นเขาอย่างแม่นบ่
อ๋อ
ค่ะต้องขึ้นเขาไงต้องขึ้นไปลาดตระเวนอยู่บนเขาบางทีค้างคืนเป็นสองสามคืนก็ไม่ได้ลงมาอะไรประมาณนี้ลูกก็อยู่
อ๋อคือเขา
อืม
กับปู่กับย่าแล้วเขาก็อยากไปกรีดยางเนาะ
แหม
อ๋อ
ก็ไม่มีใครดูแลนับตังแกก็อยากไปกรีดยางแกก็จะได้หอบนับตังไปสวนยางด้วยฤดูอื่นแกก็ไม่ได้ว่าหรอกแต่แต่นี้มันเป็นฤดูฝน
ค่ะ อืม อ๋อมันลำบากเนาะ
เพราะว่าฤดูหนาวแกก็เอานับตังไปกรีดยางด้วยนะเพราะว่า
อ่
อ๋อ
อยู่อยู่สวนยางจะมี
า
เถียงน้อยเถียงนาน้อยนับตังก็จะไปนอนอยู่ตรงนั้นแหละ
อืมแต่นี่หน้าฝนมันเอาไปไม่ได้เนาะ
ใช่หน้าฝนมันลำบากกว่า
ค่ะลำบาก
เอาไปไม่ได้มันก็เลยแบบอยากให้มีคนกลับไปดูแลน้อง
อืม
อยู่กับหมู่กับลูก
อยากให้แนนกลับไปดูแลน้องใช่ เพราะว่าพ่อก็ทำงานด้วย กลับบ้านก็อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะกลับบ้านอยู่ประมาณสามวันอะไรประมาณนี้
จ้ะ อ๋อพ่อนะ
ใช่ค่ะช่วงนี้มันขึ้นเขาเราก็ต้องนอนนอนเขา
อ๋อ จ้ะ
กว่าจะได้กลับบ้านก็หลายวันสองสามวัน
อ๋อ
แล้วสองสามวันนั้นเอ่อพ่อแม่อยากไปกรีดยางเนาะแกก็จะไม่ได้ไปอะไรประมาณเนี้ยห่วงหลานถ้าไปก็จะหอบหลานไปด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะมันก็ลำบากเพราะว่าฝนตก
อืมห่วงลูกย้านลูกบ่สบายเนาะมันก็สิเป็นในเด็กน้อย
แม่
จ้ะ
เดี๋ยวเป็นไข้เป็นไข้หวัดเป็นหยังอากาศเปลี่ยน
ใช่
จ้ะ
ตังยิ่ง
โอ้ยอย่าว่าแต่นับ
น้ำตังที่อ่อนแอ
อย่าว่าแต่นับตังเลยแต่หมิวนี่ข้อยก็ยังปะบ่ได้
อืม
บ่เห็นบ่หมิวใหญ่ก็นับตังยังปะ
แมน
ใช่นับ
บ่ได้
ป่าไม่ได้จริง
ตังยิ่งเพิ่ง
แม่ดา
อืม
ๆอืม
คิดถึงหมอปลา
อืม
โอ้ย
อย่าให้
เดี๋ยวมันจะดราม่า
เป็นกำลังใจนะคุณนะ
อ๋อความรักความรัก
บ่ก็ส่ำลูกส่ำหลานนี่ล่ะ
เดี๋ยวอืม ซ้ำลูกซ้ำหลานหาอย่านะ
อืม
อย่าอย่านั้นแค่เราอืมพาให้รู้กับสิ่งดีๆให้กัน
อืมปกติอะอยู่เคยอยู่นำเดียว
ก็ส่ำ
ปาดาร้องไห้แล้วแนนก็จะร้องตามอ่ะ
จ้ายังไงก็เป็นเป็นกำลังใจให้เด้อแนนเด้ออยู่
ค่ะ
จ้าก็ขอให้แนนกลับไปก็ขอให้ อ่ามีความสุขแล้วก็คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานั่นแหละก็อ่าให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ให้มีแต่โชคลาภนะคะขอให้เฮงตลอดปีตลอดไปขอถ้าอยู่แล้วก็ถ้าน้ำตังโตกว่านี้น้ำตังโตอะไรก็กลับคืนมา
ค่ะ
อืมก็มาหาลุงหาหยังมีงาน
ก็ได้ค่ะ อ่ากลับมาหาลุงหาป้าเหมือนเดิม
มีงานมีหยังฉลององค์ปู่ก็มา
มีอะไรก็แวะมา
ค่ะ
ค่ะ
พานับตังมา
พานับตังมา
มาเที่ยวมาหยังอยู่แถวนี้ก็มาสกลก็แวะมาเนาะมันก็บ่ไกลเนาะย่าเนาะ
จ้า จ้า
จะไปมาแวะ
ค่ะถ้าว่างๆถ้าว่างๆก็จะ
ว่างๆก็แวะ
แวะมาหา
จ้า
มา
พี่บ้าง
อยู่อยู่ตรงนี้ก็ลุงป้าก็ยินดีต้อนรับเพราะว่าแอดมินตั้งแต่แรกอยู่กับลุงกับป้า
เออ
ไปเก็บเห็ดพอได้เยอะก็เอามาส่งลุงป้าบ้างเด้อ
อืม
ค่ะ
นี่แม่ดาแม่ดาแม่ดา
มาดาร้องไห้แล้ว
แม่ดาร้องไห้
ไม่คือมันใจหายเนาะ
ส ส
จ้าจ้า
เราอยู่ด้วยกันมาแล้วก็
วก็คิดถึงนะคะ
ค่ะ
สวก็
แต่ทุกคนก็ต้องมีภาระหน้าที่นะคะ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้แอนแนนนะคะกลับไปอยู่ที่สู่
แต่ละคนก็มีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบนะคะเนาะก็ต้องกลับไปดูแล
ในครอบครัว จ้า
ธรรมดานั่นแหละ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณ
เอาฝากฝากถึงลุงป้าหน่อย
ฝาก
อ่ะฝาก
สุดท้าย
ถึงลุง
ถึง
สุดท้ายอ่า
ป้าสุดท้าย
ฝากถึง
ก่อนที่จะเดินทางกลับเนาะ
ก็ยังไงมี
ให้กำลังใจลุงว่า
ทำทำงานกับลุงกับป้ามาตั้งนานเป็นยังไงบ้าง
อืมมีความรู้สึกอย่างไร
ลุงป้า
ก็ตั้งแต่เข้ามาทำงานกับคุณลุงคุณป้า happy มากก็แบบเหมือน
ใจดีบอก
ใช่ทำงานที่ไหนก็มันไม่เหมือนตรงนี้นะทุกคนเพราะว่าเราอยู่แบบกันเองนะคะคุณลุงคุณป้ากันเองมากๆดูแลดีทุกอย่างมีของกินอะไรก็แบบ เราได้กินหมดลุงป้าได้กินอะไรเราก็ได้กินหมดดูจากหุ่นแนนนะคะเวลาสามปี
แอดมินทุกคน
คืออยู่เป็นแบบเหมือนลูกเหมือนหลานอยู่เป็นเหมือนไอ้นี่
ใช่ค่ะ
จ้า
เลย
ก็ลูกหลานอีหลีแหละ
อยู่เหมือนครอบครัว
ว่าลูกหลานอ๋อ
อ่าใช่หลานป้าแตน
เป็นหลานเลยบ่เป็นเป็นหลานกับ
หลานใช่ลูกพี่ลูกน้องกับป้าแตนเป็นสอง
บ่ เอาเหรอ
นามสกุลเดียวกันหลา
ค่ะ
เอาเหรอเอาเหรอ
โพ จ้า
เอาคอยบ่ฮู้โอ้เป็นเป็น
นามสกุล
หลาน
หลานเลยบ่
เดียวกัน
หลาน
จ้าป้าแตนกับพ่อเขาน่ะเป็นสองไอ้น้อง
เอาเหรอ
ลูกพี่ลูกน้อง
โอ้ก็ซ้ำก็ซ้ำหลานเออก็
ลูกพี่ลูกน้องก็ ตา
จ้ะ
ซ้ำ
ซานกับ
ลูกพี่ลูกน้อง
ตาซานกับยายน่ะเป็นสองพี่น้อง
บ่
กับแม่ของพ่อแนนอ่ะเป็น
แล้วก็หลานเหมือนกัน อืม
โอ้
ว่ายังไงนะญาติ
หลานลูกหลานเหลนโหลนนั่นแหละตาซานหลานตาซาน
ลูกหลานลูกหลาน
ไม่รู้นะเนี่ยนี่ก็คือรู้
อ่า อ่า
อืม
เพิ่งรู้ใหม่
นามสกุลหลาโพ
ก็ขอให้น้องแนนนะคะ เดินทาง
โอ้แต่ว่า
อ่า
ปลอดภัยขอให้
นามสกุลแนนนามสกุลคือแม่ถิ่นนี่
โชคดีนะคะ
อ้าวก็พ่อ
เชื้อคนแข็งนามสกุลพ่อแนน
นามสกุลพ่อ
เออก็เห็นว่านามสกุลคือแม่ถิ่นเสื้อคนแข็ง
ไปดูแลน้องนับตังนะ
นามสกุลพ่อ
เสื้อคนแข็งก็ต้อง
คะ
เพราะว่าไปผู้หญิงไปแต่งงานก็เอานามสกุลผัว
แข็งเข้มแข็ง
จ้า
ใช่แม่ของพ่อใช้นามสกุล
พ่อแต่นามสกุล
เออใช่แมนอยู่แต่
เดิมก็หลาโพ
คอยก็ใส่นามสกุลพ่อคือกัน
จ้ะ
โอเค
คลิปนี้ก็
คลิปนี้ก็
ประมาณนี้นะคะก็ฝากดูคลิปให้ย่าถึง
ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ ให้กำลังใจแอดแนนนะคะก็ไปเพิ่มพลังนะคะ
สี่นาที ด้วยนะคะก็ให้กำลังใจแนน
แล้วก็
กลับมา
ยังไงก็กลับมา
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
จ้า
รีบกลับมาเด้อ
ค่ะ
จ้า
คลิปนี้สวัสดีค่ะ เส้นน้ำเงิน
กลับ
อย่า
สิละว่าสิละว่าเงินนะ
มา
แม่ดาเกือบพาคอย
แม่ แม่เอฟได้นะมันเหลือ
พอหน้าพอหน้าฝนผ่านไปเนาะหน้าหนาวก็น้องนับตังก็โตขึ้นเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
เอา เอาแม่ดา
ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ